โง่กี้เซียวฟองหัวป่วยไม่เที่ยเราเจ็กเราแปะกงมาเฮียตีคือเกียเกงเกียเกงหรือคือองแซเกียลาคือ คือไปทรายทิวโจ้เราเจ็กเราแปะกงมาเฮียตีนะ วันนี้องค์แต่องค์กงโจซือได้เสด็จมาณสุสานแห่งนี้พร้อมด้วยสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายแต่องค์กงโจซือเสด็จมาโปรดดวงวิญญาณของท่านและนำพาสาธุชนผู้ใจบุญมาพาอธิษฐานร่างของท่านกลับเข้าสู่ประรำพิธี เพื่อประกอบพิธีมหาบุญมหากุศลให้กับดวงวิญญาณของท่านมหาบุญมหากุศลนั้นจะเป็นบุญกุศลหนุนนำให้ดวงวิญญาณท่านได้ไปสุขาวดีแดนพุทธเกษตรนะเราเจกเราแปะกงมาเฮียตีถ้าท่านพร้อมไปแล้วก็ขอให้ป่วยนี้ประมาณอย่างอันนะครับ พร้อมนะ บอกขอค่าค่านมให้น้องนิดนึงนะครับ
ขอขอ
ขอค่านมให้น้องหน่อยนะ
อุ้ย บอกได้บอกได้
เสียงใจเสียงใจกงเตกบ่อเหลืองกงเตกบ่อเหลืองสาธุสาธุบุญกุศลหาที่สิ้นสุดไม่ได้เราเจกเราแปลกกงมาเฮียตีองค์เจ้าของกงโจซือท่านมีมหาเมตตาท่านเสด็จมาโปรดดวงวิญญาณของเราเจกเราแปลกกงมาเฮียตีมานำพาดวงวิญญาณท่านไปฟังเทศฟังธรรม
บอกได้บอกได้
ไปฟังพระสวดอภิธรรมและไปเข้าสู่พิธีมหาวงเตกเพื่อดวงวิญญาณของท่านได้มีบุญกุศลหนุนนำได้ไปยังสุขาวดีนะครับ
โอเคครับพร้อมเดินพร้อมลงทางครับ
เราเจกเราแปลกกงมาเฮียตีเลยซึ่งน้ำซึ่งหนึ่งอธิธาตุร่างนี้ของท่านเป็นหญิงหรือชายครับถ้าเป็นชายก็ขอให้ป่วยนี้ความอันใหญ่อันนะครับเป็นหญิงให้ไงสองอันหรือความสองอันนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ
มีใครย้างไหมครับ ไม่มีนะครับ
เกียงฮุกเมกโตพุทธองค์นำพาเราดวงวิญญาณสู่แดนพุทธภูมิ ขอบคุณครับเจ้าสาธุครับ ครับผู้สาวหมดเลยนะครับ